ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงคอนซะบุกถิ่นโชนันส่งสัญญาณสุภโชคจะย้ายทีมใช่หรือไม่โดยกันนี้แฟนบอลไทยอาจจะถึงคราวได้เห็นสุภโชคสารชาติเปลี่ยนแปลงอนาคตครั้งใหญ่เมื่อสโมสรคอนเซสโปรประกาศรายชื่อชุดบุกไปเยือนถิ่นโชนันเบมเบเร่แมตช์ชี้ชะตาในการลุ้นหนีตกชั้นเจลีกของญี่ปุ่นลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นปรากฏว่าไม่มีชื่อของสุภโชคสารชาติในรุ่นทีมชาติไทยของเรากับเป็นเกมที่2ติดต่อกันแล้วขณะที่ทีมนั้นกำลังต้องการ3แต้มสำคัญ เพื่อที่จะลุ้นหนีตกชั้นในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลหรือว่านี่กำลังจะเป็นการส่งสัญญาณถึงอนาคตของสุภโชคสารชาติว่าเขากำลังจะย้ายทีมในครั้งนี้ใช่หรือไม่ โดยการนี้นะผมรายชื่อ11ตัวจริงนะฮะก็จะมีทาคาโนริ สุเกโนะเซยะบาบะไดฮาชิโอกามุระเรโอโอซากิพักมินกาบูโทโมกิคอนโดทาคุมะอาราโนะไดกิซึกะโยชิอากิโคมาอิเรโตะอาโอกิและก็มูซาชิซูซูกิส่วนรายชื่อสำรองเนี่ยก็จะมีจุนโคตามะโทยะนากามุระฮิโรกิมิยาสวะโยยะอาซาโนะฮิโรมุทานากะคิมมุนฮีและก็ฮารุโตะชิราอินะฮะเป็นแต่ว่างานนี้ไม่มีชื่อของสุภโชคสารชาติเลยนะในเกมนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสีหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ถูกจารึกหลังทีมชาติไทยโดนทีมชาติอินโดนีเซียถล่มยับนะโดยควันหลงหลังการแข่งขันอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 รอบรองชนะเลิศทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับทีมชาติอินโดนีเซียไปมากถึง 1-5 ซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยพลาดเข้าไปพบกับทางด้านของทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศได้ยังไงจากความพ่ายแพ้ดังกล่าวส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมิเกล โรดริโกจารึก4ประวัติศาสตร์ใหม่ครั้งนี้ทันทีเรียกว่า1นะฮะทีมชาติไทยพบกับความพ่ายแพ้มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2. ทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์แพ้ครั้งแรกในรอบ 16 ปีการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 3. ทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์ เสียมากถึง 5 ประตูครั้งแรกในรอบ 15 ปีในการแข่งขันฟุตบอลซอลชิงแชมป์อาเซียนและก็4นะฮะทีมชาติไทยจารึกประวัติศาสตร์แพ้ 2 นัดรวดครั้งแรกในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้เอาเป็นว่างานนี้นะผมทุกประสบการณ์นะฮะทุกประวัติศาสตร์ต้องมีสติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดินหน้าต่อไปสู้กันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับหารัฐยังไงเรียกว่าไทยกระหึ่มเอเชียได้ไหมเมื่อทีมนักเรียนไทยพลิกสุดระทึกแซงจีนผงาดคว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้โดยการนี้การแข่งขันฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกิน 18 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 78 รอบชิงชนะเลิศทัพลูกหนังขาสั้นนะฮะนักเรียนไทยพบกับทางด้านของเด็กหัวเกรียนนักเรียนจีนเกมการแข่งขันในครึ่งแรกเป็นทีมนักเรียนไทยที่ครองบอลเปิดเกมบุกได้มากกว่าแต่ทางจีนเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นอาศัยจังหวะโต้กลับดีกระทั่งมาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ในช่วงนาทีที่ 26 จากนั้นจีนก็มาได้ประตูนำห่างไทยไปเป็น 2-0 นาทีที่ 38 และจบครึ่งแรกจีนนำไทยไป 2-0 ทว่าเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยจีนต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่10 คนเมื่อทางด้านของผู้เล่นจีนเล่นถ่วงเวลานะฮะก่อนที่จะมาโดนใบเหลืองใบที่2กลายเป็นใบแดงจากนั้นไทยก็มายิงประตูเพิ่มเติมไล่มาเป็นนะฮะ 1-2 ในช่วงนาทีที่ 56 ในครั้งนี้โดยยังไม่เพียงเท่านี้นะครับทันทีที่ 63 จีนเจอจุดเปลี่ยนอีกครั้งผู้เล่นจีนยังมาเล่นถ่วงเวลาอีกโดยโดนใบเหลืองไปเป็นใบที่2เป็นใบแดงส่งผลให้จีนเหลือผู้เล่นเป็นแค่9คนหลังจากนั้นไทยนะฮะเปิดเกมพับสนามบุกเข้าใส่จีนอย่างหนักและก็มายิงประตูตามตีเสมอได้สำเร็จไป 2-2 นาทีที่ 71 และเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 ทีมไทยเนี่ยก็มายิงประตูพลิกแซงขึ้นนำจีนเป็น 3-2 และก็งานนี้จบเกมนะฮะทีมนักเรียนไทยพลิกเอาชนะทางด้านของจีนไปอย่างสุดระทึก 3-2 ส่งผลให้นักเรียนไทยนั้นผงาดคว้าแชมป์ในทวีปเอเชียไปครองได้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไทยนะครับผมกลับมาจากการเขาเรียกว่าเกือบหลับแล้วนะฮะแต่กลับมาตื่นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับต้องมีวันของเราสินะเมื่อเอกนิษฐ์หวังฟอร์มปังกับทีมชาติไทยและก็ได้ไปต่อกับทางด้านของอุระวะเรดไดมอนด์ในครั้งนี้ โดยการนี้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาหวังฟอร์มนะฮะปังกับทีมชาติไทยและก็ได้ไปต่อกับอุระวะเรดทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของญี่ปุ่นนะฮะโดยกันนี้ทางด้านของหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติไทยในการลุยศึกอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ดวลกับทางด้านของเลบานอนและก็สปป.ลาววันที่ 14 กับ 17 พฤศจิกายนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดโดยล่าสุดบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังติดทีมชาติไทยช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยเขาเองนั้นก็ระบุเลยนะว่าผมเองนั้นรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทยช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีมผมเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามมากมายนักแต่ว่าการต้องการออกจากทางทีมในช่วงนี้ทำให้รู้สึกหนักใจกันอยู่บ้างแต่ผมจะมุ่งมั่นกับสิ่งที่ผมสามารถทำได้ในเวลานี้และพยายามทำให้ดีที่สุดในขณะนี้หวังว่าจะสร้างผลงานกับทีมชาติไทยและกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้งในครั้งนี้ได้นะ สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญามีสัญญายืมตัวกับอุระวะเรดไดมอนด์ทีมดังจากทางด้านของเจวันลีกของญี่ปุ่นจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้แต่จนถึงปัจจุบันอนาคตของบุ๊กเองนั้นก็ยังคงไม่แน่นอนครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือต้องหาทีมลงเล่นใหม่ในครั้งนี้หรือไม่นะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะฮะเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากับอนาคตของเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซียได้เปิดเผยหลังชนะไทยไป 5-1 รอบรองนะโดยเฮกเตอร์โซโต้นะฮะกุนซือฟุตซอลทีมชาติอินโดนีเซียได้กล่าวหลังนำลูกทีมชนะทีมชาติไทย 5-1 ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบรองชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมาณสนามแข่งขันเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21จังหวัดนครราชสีมาหลังจบเกมโชโต้ก็ได้เปิดเผยว่าผู้เล่นของผมพยายามมากเลยนะทุกคนมีความกดดันเพราะว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้พวกเขาไม่ได้ครึ่งแรกเองนั้นเรารับเลยนะว่าไทยเล่นดีกว่าแต่เราเองนั้นก็มีการแก้เกมนะฮะซึ่งผมเองนั้นก็ขอขอบคุณแฟนบอลอินโดที่มาเชียร์ทั้งในสนามและก็ที่อยู่ในประเทศพวกเขาทุกคนอยากจะเจอกับทีมชาติไทยและก็อยากที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้สักครั้งหนึ่งโดยทีมชาติอินโดนีเซียในอีก3ปีข้างหน้าผมคิดว่าจะพัฒนาขึ้นเพราะตอนนี้ทางสมาคมเองพยายามที่จะพัฒนาฟุตซอลลีกในครั้งนี้อยู่เรามีเป้าหมายคือชนะทีมชาติไทยให้ได้เท่านั้นและรายการนี้เราก็เตรียมมาเป็นอย่างดีและที่สุดแล้วเราก็ทำสำเร็จโดยโชโต้ได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติอินโดจะพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน เวลา 18 นาฬิกาณสนามแข่งขันเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอุปนายกสมาคมขอโทษแฟนฟุตซอลหลังแพ้อินโดร่วงอาเซียนคัพโดยอดิศักดิ์เบญจสิริวัลนะฮะอุปนายกสมาคมได้กล่าวขอโทษแฟนฟุตซอลหลังจากที่ฟุตซอลชายทีมชาติไทยพลาดโอกาสในการป้องกันแชมป์อาเซียนสมัยที่ 17 พร้อมขอให้ทีมชุดนี้ได้เวลาในการสร้างทีมขึ้นมาหลังจบเกมบิ๊กป๋อมเปิดเผยบอกว่าเราต้องยอมรับในความพ่ายแพ้และต้องขอโทษแฟนๆฟุตซอลไทยที่ติดตามเชียร์ทั้งการถ่ายทอดสดและก็ที่สนามแม้จะเป็นครั้งแรกที่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศได้ดังเช่นการแข่งขัน 16 ครั้งที่ผ่านมาที่เราเองนั้นพยายามจะรักษาเอาไว้แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดต้องเกิดขึ้นในสักวันหนึ่งการถ่ายเลือดใหม่เป็นนโยบายเพื่อจะให้นักเตะใหม่ๆได้มาหาประสบการณ์อย่างจริงจังอยู่แล้วครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเล่นคัดเลือกเพื่อจะไปแข่งขัน รายการใดรายการหนึ่งและจึงควรจะเป็นเวทีระดับนานาชาติเวทีแรกที่พวกเขามีโอกาสจะได้เรียนรู้และทดสอบนะผมคิดว่าเกมวันนี้พวกเขาทำหน้าที่กันได้ดีและก็เต็มที่แล้วรูปเกมอาจจะดีกว่าทุกนัดที่ผ่านมาแต่เมื่อมีข้อผิดพลาดก็ทำให้เสียประตู ในครั้งนี้ก็เป็นได้แต่แลกกับประสบการณ์ที่ได้มาก็คือว่ามากโขเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ETE Style ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ